สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ เช็คดวงโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ตอนสับไพ่มี แปด ไม้เท้านะคะ หลุดออกมา หนึ่ง ใบค่ะ แปด ไม้เท้าตำแหน่งแรกเลยนะคะ ดวงชีพจรลงเท้า การงานที่ติดขัดมีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จนะคะ แก้ปัญหาได้นั่นเองนะ เกณฑ์การเดินทางก็ได้นะคะ การเดินทางไกลอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็อัศวินตามมา โอเค ขอเปิด ห้า ใบก่อนนะคะ อัศวิน ราชินีถือดาบ ทั้งอัศวินทั้งราชินีถือดาบขึ้นมาทั้งคู่เลย มีไพ่ของ เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ Hermit โอเคนะ พลังงานขึ้นมาเรื่องไหนที่โดดเด่น ห้า ใบแรกนี้นะคะ หมายถึงว่ามีการตัดสินใจบางอย่างที่เร่งด่วนเข้ามาก่อนสิ้นปี อลิสเปิดภาพรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจบางอย่างนะ อย่างที่คุณบางทีคุณ คิด อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วอยู่ดีๆ คุณตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ เพราะว่าถือดาบขึ้นมาทั้งคู่ด้วยนะ เรื่องงานนะคะ เรื่องงานบอกเลยว่าเหนื่อย อืม มันจะไม่เหนื่อยไม่ได้นะคะ ถือดาบมาแถมยังได้ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาอีกนะ แต่ว่ามันต้องมีแต่เพราะว่าพลังงานใบแรกเนี่ยมันคือตัวตนของคุณ ไม่ว่างานจะเหนื่อยจะหนักอุปสรรคเข้ามา อาจจะมีคน รอบๆตัวของคุณเนี่ยทำให้คุณอึดอัดไม่สบายใจพูดจาลับหลังนินทาคุณนะคะ หรือว่ามีความลับแอบซ่อนอยู่อย่างเงี้ย เจ็ดดาบมันคืออะไรที่มันซุกซ่อน ซุกใต้โต๊ะ ถ้าเป็นความรักก็มีลับลมคมใน มีกิ๊กมีนอกมีในนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ งานมีอุปสรรคนะคะ หรือว่าคนมาพูดจาลับหลังแทงข้างหลัง เค้กปาดหน้าคุณไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า มันต้องเหนื่อยก่อน แล้วมันต้องสำเร็จทีหลังนะ เพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าเนี่ย มันคืออุปสรรคที่เจอเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ผ่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ลุล่วงนะ ถ้าเห็นนะคะ ไม้เท้าเนี่ยมันคือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ แล้วไม้เท้าเนี่ยมันเรียงแบบสวย มันไม่ได้มาตีกันพันกันแบบยุ่งเหยิงนะคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคมีเกณฑ์ที่จะได้ผ่านค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ Hermit ขึ้นมานะคะ ไพ่ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีกันย์นะ มาจากเรือนอริของคุณนะคะ ไพ่ Hermit เนี่ย เป็นไพ่ของฤาษีนะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีความรู้ เป็นไพ่ของคนที่นิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานแบบนี้นะคะ มีดาบขึ้นมาเยอะๆ อย่างนี้ มีไพ่ Hermit เนี่ยตามมา คุณจะต้องใช้สติปัญญาใช้ความนิ่ง อย่ามุทะลุดุดัน อย่าตัดสินใจอย่างด่วนเร็วด่วนได้ แล้วยิ่งมีอัศวินนะ ถือดาบขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งที่สองเนี่ย ตำแหน่งที่สองหมายถึงว่ารอบๆตัวก็ได้ หรือว่าบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจ อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าตัดสินใจแบบเร็วโดยใช้อารมณ์นะคะ Hermit เนี่ยเป็นคนที่ใช้เหตุผลใช้สติปัญญาในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตนะคะ เอ่อ อีกความหมายหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นสิ่งที่คุณสนใจก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นงานใหม่ๆนะ เอ่อ อีกความหมายหนึ่ง เพราะว่าเป็นไพ่ major หลักไงนะคะ เวลามันมีไพ่ major ขึ้นมาเนี่ย แล้วเป็นไพ่บุคคลด้วย มันก็จะมีความหมายเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพลังงานที่รอบๆที่มันขึ้นมาด้วยนะ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่อยากปลีกวิเวก เป็นไพ่ของคนที่นิ่งๆ เป็นไพ่ของคนไม่อยากสุงสิงกับใคร คุณอาจจะมี มีอารมณ์ที่อยากที่จะเก็บเนื้อเก็บตัว อยากอยู่คนเดียว ถ้าเป็นคนในครอบครัว ถ้าเป็นความรักนะคะ บางทีคุณยังไม่อยากที่จะสุงสิงอะไรกับแฟนคุณช่วงนี้นะนะคะ อยากที่จะอยู่คนเดียว อยากที่จะอยู่เงียบๆมากกว่าได้นะ บางคนมีเกณฑ์ได้เข้าวัดฟังธรรมสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธินะ บางทีไม่ได้ทำก็ได้นะ เออ บางทีไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณมีความคิดอยู่ในหัวว่าคุณอยากที่จะทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คือไพ่ Hermit นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่มีอายุต่างจากคุณเยอะๆนะ อ่ะ ไพ่เหรียญขึ้นมาแล้วนะคะ ไพ่เหรียญนะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญขึ้นมา มา เดี๋ยวขอ นั้นขออีกห้าใบเลยนะ แปดเหรียญ มีไพ่ของเจ็ดถ้วย โอ้ ทั้งเจ็ดถ้วยทั้งเจ็ดดาบขึ้นมาเลย มีไพ่ของ The Star ค่ะ เป็นไพ่ของชาวกุม อืม เดี๋ยว อลิสขอปิดไม่ได้ เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ผ่าน แล้วก็มีไพ่ของสี่ไม้เท้า ยินดีด้วย ชาวลัคนาราศีเมษ อุปสรรคมีไหมมี มีเยอะซะด้วย แต่มันมีไพ่ของความสำเร็จที่ดีมากๆนะคะ ไพ่คทาเนี่ย ก็คือแปดคทากับสี่คทา แปดคทาเนี่ยเป็นคทาที่อลิสชอบมากนะคะ เวลามันขึ้นมา แล้วก็ถือดาบ อ่ะ ถือค่ะแต่เด็กถือดาบน่ะ มีทั้งคิงถือดาบ ราชินีถือดาบ แล้วก็อัศวินถือดาบ เพราะฉะนั้นเวลามันถือดาบมาเยอะๆแบบนี้นะ พยายาม ทำใจให้ สงบสงบสบายสบายนะคะ อย่าตัดสินใจเร็วอย่าใช้อารมณ์ในการที่ จะตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือว่าบางทีคุณไม่ได้คิดว่า คุณจะ คำพูดของคุณจะไปทำร้ายคนอื่นนะนะคะคำพูดการกระทำแบบนี้จะต้องระวังมากๆเลยเวลาถือดาบเนี่ยคือคนที่แบบมุทะลุดุดันพูดจาบางทีไม่ได้ รักษาน้ำใจคนอื่นนะคะหรือว่าในตรงกันข้ามก็ได้นะอาจจะมีคน มาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ มา อ่าเดี๋ยวไพ่เหรียญนะลิสค่อยมาพูดนะ เมื่อกี้อย่างที่ลิสพูดไปเลยอุปสรรคมีอยู่แล้วนะคะดาบขึ้นมาแบบนี้แล้วยิ่งเจ็ดดาบขึ้นมาด้วยแต่พอมันมีไพ่ของไม้เท้าเนี่ยสี่ไม้เท้ากับแปดเนี่ยสี่ไม้เท้าคือความสำเร็จ คืองานพิธีเฉลิมฉลอง คือการสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะสำเร็จมันมีอุปสรรคค่ะนะแต่ผ่านไปได้นะ แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดถ้วยขึ้นมา อาจจะมีหลายเรื่องเข้ามาทำให้คุณปวดหัว ได้และยิ่งมีเจ็ดดาบเนี่ยขึ้นมาอีกทั้งเจ็ดดาบเจ็ด ถ้วยขึ้นมาพร้อมกันเลยนะมีหลายเรื่องทำให้คุณหัวหมุนปวดหัว มีงานก็คุณได้รับ รับผิดชอบงานที่ค่อนข้างเยอะนะคะถ้วยเนี่ยนะมีให้เลือกเนี่ยมี option ตัวเลือกนะคะ เข้ามามากมายถ้าเป็นความรักก็มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนถ้าคุณกำลังโสดอยู่นะ แต่ว่าไม่ถูกใจสักคนคุณไม่ถูกใจอะชาวเมษสักคนหนึ่งที่เข้ามาออกจะเจ้าชู้ซะด้วยซ้ำนะคะเวลามันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ความรักที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ เออแต่ต้องระวังเอางี้นะคะศึกษากันได้แต่จะต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยตัดสินใจดีๆนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นความรักก็ได้เป็นคนที่คุณเพิ่งรู้จักอย่างเพื่อนของเพื่อนแนะนำอะไรให้คุณรู้จักอย่างเงี้ยนะคะเป็นเพื่อนของเพื่อนเงี้ยคุณก็จะต้องศึกษาให้ดีนะคะหรือว่าเป็นงานเป็นการลงทุนนะคะเพราะอันนี้เป็นดวงภาพรวมไงนะคะผู้หญิงผู้ชายดูได้นะคะลัคนาราศีดูได้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณอยากที่จะลงทุนไอ้หนุ่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากได้นะคะคุณก็จะต้องศึกษาด้วยนะคะไพ่ Hermit เนี่ยบอกทางอยู่แล้วนะคะใช้สติปัญญานำเหตุ นำอารมณ์ค่ะ มีไพ่ของ The Star ขึ้นมานะคะไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกุม มันคือ ความหวัง นะคะความหวังในจิตใจเป็นไพ่ของ hope เป็นไพ่ของความหวังเป็นไพ่ของ กำลังใจเป็นไพ่ของความสงบ จริงๆชาวเมษเนี่ยต้องการความสงบสุขนะในช่วงตอนเนี้ยถึงสิ้นปีนะคะเพราะไพ่ทั้ง Hermit ทั้ง The Star เนี่ยอยากที่จะสบายๆอยากที่จะไม่อยากมีความทุกข์ความร้อนความเดือดร้อนอะไรแต่ด้วยสถานการณ์เนี่ยพลังงานแบบนี้นะด้วยสถานการณ์รอบตัวที่เข้ามาเนี่ยนะเป็นคน คนอื่นๆ เวลามันมีเจ็ดดาบนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนอื่นทำให้คุณไม่สบายใจซะมากกว่า อืมนะคะ แต่ท้ายที่สุดมันก็คือสงบแหละนะคะ เพราะทั้ง Hermit ทั้ง The Star ขึ้นมานะ มีไพ่ของ King ถือดาบ อย่างที่บอกเลย อุ้ยทั้ง King ทั้ง Queen นะคะ แล้วก็อัศวินขึ้นมาด้วย อืม ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนค่ะ มีไพ่แปดเหรียญขึ้นมา ถามว่าโชคลาภมีไหม โชคลาภไม่ได้มี เพราะไพ่โชคลาภยังไม่ได้ขึ้น เงินที่ได้มาจากการทำมาหากินจะมากกว่า เงินที่ได้มาจาก ชีพจรลงเท้านะนะคะ แปด เอ่อ ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาอยู่ใต้กันแล้วมีอัศวินตามมาด้วยนะคะ มาจากการที่คุณขยันตั้งใจทำงานซะมากกว่านะคะ แปดเหรียญค่ะ โอเค ขอสามใบสุดท้ายกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีไพ่เนี่ยอัศวินขึ้นมาอีกแล้ว อัศวินถือเหรียญ อู้ชีพจรลงเท้านะเนี่ย ช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ คืองานยุ่งนะคะ แถมยังได้ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะ งานอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้องระวังรักษาเรื่องสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้น อืม มีไพ่ของฟูอะ การเดินทางก็ขึ้นมาอีก ชีพจรลงเท้าเข้าไปอีกนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ มีไพ่ของสี่ถ้วย แปลกช่วงสิ้นปีแบบนี้นะ อันนี้ยังเปิดไม่ครบหรอกนะคะ เป็นไพ่อารมณ์ที่แบบ เป็นในลักษณะที่แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ หลายลัคนาราศีขึ้นมาแบบนี้เลย วิตกกังวลคิดมากนะคะ เป็นไพ่อารมณ์ขึ้นมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัศวินก่อนนะคะ อัศวินขึ้นมาถึงสองใบเลยเนี่ยนะคะ อัศวินถือเหรียญขึ้นมาด้วย คุณอาจจะได้รับโอกาสช่องทางใหม่ๆนะคะ มีคนแนะนำลูกค้ารายใหม่ มีคนแนะนำงานใหม่ มีคนแนะนำช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆนะคะ ได้เนี่ย ชีพจรลงเท้าด้วยนะคะ ยิ่งคุณขยันยิ่งคุณตั้งใจเนี่ย ไพ่แปดเหรียญนะ แล้วมีอัศวินขึ้นมาแบบนี้นะ ยิ่งขยันยิ่งตั้งใจโดยเฉพาะงานอิสระนะคะ แปดเหรียญเนี่ย อาชีพของมันเนี่ย คือคนที่ เอ่อ ทำงานโดยใช้พรสวรรค์ ทำงานโดยเป็นอาชีพพิเศษอะไรเงี้ยนะคะ รายได้พิเศษอะไรแบบเนี้ย ยิ่งคุณขยันยิ่งคุณทำเยอะนะคะ คุณยิ่งจะได้นะ มีไพ่แบบนี้ค่ะ ไพ่ฟูนะคะ ไพ่ฟูเนี่ยมันเป็นไพ่ของ การเริ่มต้น เป็นไพ่ของคนรักอิสระ เป็นไพ่ของคนไม่ยึดติดกับอะไร อยากทำอะไรฉันก็จะทำนะ หรือว่าเป็นไพ่ของคนโสดก็ได้นะ เออ ไพ่คนโสดน่ะขึ้นมา ต้องบอกว่าสามใบเลยแหละนะ มีไพ่ของ Hermit มีไพ่ของ Fool มีไพ่ของ The Star เนี่ย มันเป็นไพ่ของคนโสดจริงๆเลยที่ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับด้านความรัก ไม่ได้รอคอยเกี่ยวกับด้านความรัก คือ คือเข้ามาก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้หมกมุ่นเกี่ยวกับด้านความรักสักเท่าไหร่นะคะ แถมยังมันมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะ คุณอาจจะได้ ต่อให้มีคุณได้พบเจอใครก่อนสิ้นปีนี้ แต่ว่าคุณรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจ นะคะ เพราะว่าไพ่ของคนที่โสดอยู่เราไม่ได้ยึดติดกับความรักเนี่ยมันขึ้นมา คือดูดูกันไปก่อน อืม ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต เป็นความคิดก็ได้ ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องลงมือทำ ในช่วงก่อนสิ้นปี แต่คุณอาจจะมีแพลนนะคะ มีแผนแบบแผนอะไรที่คุณคิดเอาไว้ว่าเออปีหน้าเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยคุณอยากจะทำ คุณอาจจะได้เริ่มต้นคิดวางแผนในช่วงสิ้นปีนี้ แล้วอาจจะมีคนมานำเสนอบางอย่างด้วย คุณอาจจะไปก๊อปปี้ไอเดียของเขามาก็ได้ แล้วคุณได้เริ่มต้นทำของเขาเองนะคะ เพราะว่าไพ่ฟูเนี่ยมันคือไพ่ของการเริ่มต้นบางอย่างที่คุณ คุณชอบ แล้วคุณไม่เคยทำ คุณอยากจะลอง คุณอยากที่จะเรียนรู้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป ทำงานอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ การศึกษาเล่าเรียนยังได้เลย อย่างที่คุณไม่เคยเรียน เรียนภาษาอะไรแบบนี้นะคะ เรียนการ เอ่อ ทำงานนะคะ เรียนการเล่นหุ้นอะไรแบบนี้ได้ทุกเรื่องเลย มีไพ่ของ ฟูเป็นไพ่ของความเสี่ยง นะคะ มีไพ่ของความเสี่ยงขึ้นมา มีไพ่ของการตัดสินใจอย่าง อย่างรวดเร็วนะ แบบไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยถือดาบขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจไพ่ความเสี่ยงขึ้นมาแล้ว คือคนที่ไม่คิดหน้าคิดหลังนะไพ่ฟูนะคะ ไพ่ทุกใบมีข้อดีข้อเสียนะคะ ไพ่ใบนี้คือความเสี่ยงทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วย อารมณ์นะคะ สี่ถ้วย อ่ะ ถ้าเป็นด้านความรักนะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยเนี่ย คือยังไม่ได้พบคนที่ถูกใจเนี่ย อย่างที่ลิสพูดไปเลยเนี่ยนะคะ ทั้งเจ็ดถ้วยเนี่ย ไพ่คนโสดก็ขึ้นมาเยอะเลย เอ่อคุณอาจจะไม่ได้ถูกใจเขา เขาเข้ามาอาจจะยังไม่ถูกใจคุณ คุณไปจีบเขา เขาอาจจะยังไม่ชอบคุณนะ เป็นไพ่ของ ยังไม่ชอบ ยังไม่ถูกตาต้องใจใคร เป็นไพ่ของความเซ็ง เบื่อเบื่อ เบื่อกับงานนี้ ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้ เบื่อกับคนรัก เบื่อกับสภาพแวดล้อมนะคะ เป็นไพ่ของความเบื่อความเซ็งค่ะ สี่ถ้วย ส่วนสำหรับคนที่มีคู่นะ มันไม่ได้มีไพ่ของการเลิกลา แต่ต้องระวังมากๆ เรื่องคำพูดวาจาการทะเลาะฟาดฟันกันนะเนี่ย ถือดาบอย่างที่ลิสพูดไปนะคะ หรือว่า อะไรที่คุณโกหกไว้ก่อน ซุกใต้โต๊ะ หรือว่าเป็นแฟนคุณก็ได้นะ อาจจะมีเกณฑ์ได้แบบรับรู้แล้วทะเลาะกันนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยทำอะไรลับหลังใต้โต๊ะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ขอบคุณค่ะ